พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าข้า
พระเยซูเจ้าตรัสกับบรรดาศิษย์ว่า เศรษฐีผู้หนึ่งมีผู้จัดการดูแลผลประโยชน์คนหนึ่ง มีผู้มาฟ้องว่าผู้จัดการคนนี้ผลาญทรัพย์สินของนาย เศรษฐีจึงเรียกผู้จัดการมาถามว่าเรื่องที่เราได้ยินเกี่ยวกับเจ้าเป็นอย่างไร จงทำบัญชีรายงานการจัดการของเจ้า เพราะเจ้าจะไม่ได้เป็นผู้จัดการอีกต่อไป ผู้จัดการจึงคิดว่าฉันจะทำอย่างไร นายจะไล่ฉันออกจากหน้าที่ผู้จัดการแล้ว จะไปขุดดินก็ทำไม่ไหว จะไปขอทานก็อายเขา ฉันรู้แล้วว่าจะทำอย่างไร เพื่อว่าเมื่อฉันถูกไล่ออกจากหน้าที่ผู้จัดการแล้ว จะมีคนรับฉันไว้ในบ้านของเขา เขาจึงเรียกลูกหนี้ของนายเข้ามาทีละคน ถามคนแรกว่า ท่านเป็นหนี้นายข้าพเจ้าเท่าไหร่ ลูกหนี้ตอบว่า เป็นหนี้น้ำมันมะกอกหนึ่งร้อยถัง ผู้จัดการจึงบอกว่านำใบสัญญาของท่านมา นั่งลงเร็วๆ เขียนแก้เป็นห้าสิบถัง แล้วเขาถามลูกหนี้อีกคนหนึ่งว่า แล้วท่านล่ะ เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ เขาตอบว่า เป็นหนี้ข้าวสาลีหนึ่งร้อยกระสอบ ผู้จัดการจึงบอกว่านำใบสัญญาของท่านมาแล้วเขียนแก้เป็นแปดสิบกระสอบ นายนึกชมผู้จัดการทุจริตคนนั้นว่าเขาทำอย่างเฉลียวฉลาด ทั้งนี้ก็เพราะบุตรของโลกนี้มีความเฉลียวฉลาดในการติดต่อกับคนประเภทเดียวกันมากกว่าบุตรของความสว่าง ดังนั้นเราบอกท่านทั้งหลายว่าจงใช้เงินทองของโลกอธรรมนี้เพื่อสร้างมิตรให้ตนเอง เพื่อว่าเมื่อเงินทองนั้นหมดสิ้นแล้ว ท่านจะได้รับการต้อนรับสู่ที่พำนักนิรันดร ผู้ที่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย ก็จะซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่ด้วย ผู้ที่ไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องเล็กน้อย ก็จะไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องใหญ่ด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องเงินทองของโลกอธรรมแล้ว ผู้ใดจะวางใจมอบสมบัติแท้จริงให้ท่านดูแลเล่า ถ้าท่านไม่ซื่อสัตย์ในการดูแลทรัพย์สมบัติของผู้อื่น ผู้ใดจะให้ทรัพย์สมบัติแก่ท่าน ไม่มีผู้ใดเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายได้ เขาจะชังนายคนหนึ่ง และจะรักนายอีกคนหนึ่ง เขาจะจงรักภักดีต่อนายคนหนึ่ง และจะดูหมิ่นนายอีกคนหนึ่ง ท่านทั้งหลายจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด พี่น้องที่รัก บางคนอาจจะเคยอ่านนวนิยาย หรือดูภาพยนตร์เกี่ยวกับขโมยที่วางแผนลักขโมยของมีค่าอย่างชาญฉลาด แนบเนียนและก็อย่างสมบูรณ์แบบที่สุด จนกระทั่งเราผู้อ่านหรือว่าผู้ดูภาพยนตร์เรื่องนั้นต้องเอาใจช่วย พร้อมกับหวังในใจลึกๆว่าเขาจะไม่ถูกจับได้ พ่อเคยดูภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง ซึ่ง เพียร์ซ บรอสนัน เป็นนักแสดงนำที่มีชื่อว่า Thomas Crown Affair แล้วก็มีชื่อเป็นภาษาไทยว่าเกมรักหักเหลี่ยมจารกรรม ในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาแสดงเป็นขโมยชั้นเทพ เขาวางแผนและก็เข้าไปลักขโมยภาพวาดล้ำค่าชิ้นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์เพื่อมอบให้กับหญิงคนรัก และเขาก็ทำสำเร็จ แม้ว่าในพิพิธภัณฑ์แห่งนั้นมีหน่วยรักษาความปลอดภัยชั้นเยี่ยม และก็มีระบบกลไกสลับซับซ้อนมากแค่ไหน เขาก็สามารถผ่านเข้าไปได้ และก็เอาภาพวาดนั้นออกมาได้อย่างปลอดภัย จริงอยู่พ่อรู้ว่าเขาทำผิด แต่พ่อก็อดที่จะนึกชมเขาในใจไม่ได้ ในความอัจฉริยะของเขา และพ่อคิดว่านี่เป็นสถานการณ์ที่คล้ายๆกันกับเรื่องราวที่เราเพิ่งได้รับฟังในพระวรสารในวันนี้ เป็นความจริงที่ว่าในอุปมาที่พระเยซูเจ้าทรงเล่า ผู้จัดการผลประโยชน์ของเศรษฐีทำผิดต่อหน้าที่ เพราะแทนที่เขาจะดูแลรักษาผลประโยชน์ของนาย เขากลับผลาญทรัพย์สินของนาย บางทีเขาอาจจะยักยอกเงินรายได้บางส่วนเข้ากระเป๋าตนเอง หรือบริหารงานผิดพลาดจนก่อให้เกิดความสูญเสียต่อธุรกิจของนาย เมื่อเศรษฐีรู้เกี่ยวกับการกระทำของเขา และก็เรียกเขามาพบ พร้อมกับแจ้งให้เขาทราบว่าเขาจะไม่ได้เป็นผู้จัดการอีกต่อไป เขาจึงได้วางแผนที่จะเอาชนะใจบรรดาลูกหนี้ของนาย เพื่อว่าพวกเขาจะให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นแก่เขา ในช่วงที่เขาตกงาน เขาเรียกลูกหนี้แต่ละคนมาพบ และก็ลดหนี้ให้แก่พวกเขา สำหรับคนที่เป็นหนี้น้ำมันมะกอกร้อยถัง เขาก็ลดให้เหลือเพียงห้าสิบถัง ส่วนคนที่เป็นหนี้ข้าวสาลีร้อยกระสอบ เขาก็ลด เหลือเพียงแปดสิบกระสอบเท่านั้นเอง อันที่จริงถ้าเรามองดูตามบริบท ของการทำธุรกิจของคนในสมัยของพระเยซูเจ้า การกระทำของผู้จัดการคนนี้ ไม่ถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ เพราะในสมัยนั้นผู้จัดการผลประโยชน์เนี่ย จะได้รับค่านายหน้าจากการขายสินค้าของนาย ซึ่งเป็นรายได้เพียงอย่างเดียวของเขา เพราะเขาไม่มีเงินเดือนเหมือนกับพวกเราในสมัยปัจจุบัน เพราะฉะนั้นในกรณีนี้จำนวนสินค้าที่ส่งจริง คงจะมีเพียงน้ำมันมะกอกแค่ห้าสิบถัง และก็ข้าวสาลีแปดสิบกระสอบ เมื่อผู้จัดการลดจำนวนสินค้าในใบสำคัญ จึงเป็นการเสียสละผลประโยชน์ ที่เขาควรจะได้รับเท่านั้นเอง และก็โดยที่ไม่ทำให้นายต้องสูญเสียผลประโยชน์ของตน เพราะฉะนั้นนายจึงนึกชมเขาในใจว่าเขาทำอย่างเฉลียวฉลาด ผู้จัดการคนนี้ได้ชื่อว่าเป็นคนทุจริตก็เพราะว่าการกระทำของเขาก่อนหน้านี้ นั่นก็คือเขาได้ผลาญทรัพย์สินของนายนั่นเอง แน่นอนพระเยซูเจ้าไม่ได้ทรงเห็นด้วยกับการทุจริตของผู้จัดการคนนี้ แต่สิ่งที่พระองค์ทรงต้องการ ชี้ให้เราเห็นก็คือว่า ความคิดริเริ่มและก็ความบากบั่น ที่ผู้จัดการคนนี้ได้แสดงออกมาให้เห็น ในความพยายามที่จะเอาตัวรอด ผู้จัดการคนนี้รู้ดีว่าอนาคตของเขาตกอยู่ในอันตราย เขาจึงเต็มใจทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะทำให้เขาไม่ต้องเป็นขอทาน หรือว่าต้องไปขุดดินทำไร่ไถนา สิ่งที่เขาต้องการก็คือความสุข ในบั้นปลายชีวิตของเขา ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงตัดสินใจสละผลประโยชน์ส่วนตัว เพื่อที่จะเอาใจลูกหนี้ เพื่อว่าลูกหนี้จะเห็นใจ และก็ให้ความเมตตาต่อเขาเป็นการตอบแทน เหมือนกับที่เขาพูด กับตนเองในพระวรสารในวันนี้ว่า ฉันรู้แล้วว่าจะทำอย่างไร เพื่อว่าเมื่อฉันถูกไล่ออกจากหน้าที่ผู้จัดการแล้ว จะมีคนรับฉันไว้ในบ้านของเขา แม้ว่าผู้จัดการคนนี้จะรู้วิธีเอาตัวรอดเป็นอย่างดี พระเยซูเจ้าเองก็คิดว่าอย่างนั้นไม่ทรงปรารถนา ให้เราเป็นเหมือนกับเขา เพราะผู้จัดการคนนี้ทำความผิดประการหนึ่งอาจจะถือว่าเป็นความผิดใหญ่ก็ได้ เขาทำถูกต้องที่กังวลใจเกี่ยวกับอนาคตของตน ความผิดของเขา อยู่ตรงที่ว่า เขาไม่ได้มองอนาคตไกลพอ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาเพียงเตรียมตัวสำหรับความรอดชั่วคราวเมื่อเขาจะตกงานเท่านั้น แต่เขาลืมนึกถึงความรอดพ้น ตลอดนิรันดรเมื่อเขาจะต้องสูญเสียชีวิตของเขาไป เพราะคิดว่าคงเป็นเรื่องที่ น่าละอาใจ ถ้าเราไม่คิดจะทำงานหนัก มากยิ่งขึ้น เพื่อความรอดพ้นตลอดนิรันดรของเราเอง พระเยซูเจ้าทรงบอกเราในพระวรสารในวันนี้ว่า เราต้องใช้เงินทองของโลกอธรรมนี้ เพื่อจะได้รับการต้อนรับสู่พำนักนิรันดร นั่นก็คือเพื่อการต้อนรับเข้าสู่เมืองสวรรค์นั่นเอง เราต้องเข้าใจว่า เงินทอง ไม่ได้มีไว้เพื่อตัวของมันเอง แต่มีไว้เพื่อช่วยเหลือและก็สนับสนุนครอบครัวเพื่อช่วยเหลือคนยากคนจน เพื่อการเผยแผ่ศาสนา เพื่อกิจเมตตาอื่นๆในแง่หนึ่งเงินทองสามารถเป็นกับดัก ที่อันตรายสำหรับเราแต่ละคนได้เหมือนกัน อย่างที่เราทราบบางคนทุ่มเททั้งชีวิต เพื่อสร้างความ ร่ำรวยให้กับตนเอง จนลืมความถูกต้อง และก็ลืมความต้องการของคนอื่นที่อยู่รอบข้าง และก็นี่แหละเป็นความโลภ ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ซึ่งประกาศกอาโมสประณามในบทอ่านแรกในวันนี้ เงินทองอาจทำให้เราลืมพระเจ้า และคิดว่าตนเองสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ สามารถอยู่ได้ด้วยตนเองโดยปราศจากพระองค์ แม้แต่คนยากจนเงินทองก็สามารถเป็นปัญหาได้เหมือนกัน ถ้าเขา ไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองมี และก็แสวงหาเงินทองเพิ่มขึ้นเรื่อยๆโดยไม่คำนึงถึงวิธีการ ถ้าเราอ่านพระวรสารที่เราได้รับฟังในวันนี้ต่อมาอีกข้อหนึ่งนะ เราจะพบทันทีว่าผู้นิพนธ์พระวรสารบอกเราว่า ชาวฟาริสีที่รักเงินทองได้ยินถ้อยคำเหล่านี้ทั้งหมดจึงหัวเราะเยาะพระองค์ ปัจจุบันพ่อคิดว่ามีหลายคน ที่หัวเราะเยาะคำสั่งสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าเกี่ยวกับอันตราย ของทรัพย์สินเงินทอง เกี่ยวกับความจริงที่ว่าเงินทองไม่ใช่จุดหมายปลายทาง สุดท้ายของชีวิตหรือว่าอย่างน้อยก็คิดว่าคำสั่งสอนของพระเยซูเจ้าเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ล้าสมัยและก็ใช้ไม่ได้ เราอาศัยอยู่ในโลกวัตถุนิยม ที่ยึดเอาความร่ำรวย เป็นสิ่งสำคัญและก็ลืมชีวิตนิรันดร อย่างไรก็ตามในฐานะคริสตชนคนหนึ่งเนี่ย เราต้องไม่ลืมว่า ความร่ำรวยที่แท้จริง และก็คงอยู่ถาวรตลอดไป ของเราก็คือความร่ำรวยฝ่ายจิต เวลาและก็เงินทองของเรา จะต้องถูกใช้เพื่อสะสมทรัพย์สมบัติในเมืองสวรรค์ นี่แหละคือความร่ำรวย ที่ไม่มีใครสามารถขโมยไปจากเราได้ พี่น้องที่รักก็อยากจะบอกว่าเราแต่ละคน เป็นผู้จัดการ พระพรนานาประการที่พระเป็นเจ้าประทานให้แก่เรา เราต้องใช้พระพรเหล่านี้ เพื่อเสริมสร้างพระอาณาจักรของพระเจ้าบนโลกนี้ และก็เพื่อรับใช้ผู้อื่น คำถามก็คือว่า เราได้ใช้สิ่งที่ พระเจ้าประทานให้แก่เราเนี่ยอย่างเต็มที่ และก็อย่างเฉลียวฉลาดเพื่อชีวิตนิรันดรแล้วหรือยัง จริงอยู่ชีวิตนิรันดรเป็นของประทานที่พระเจ้าประทานให้กับเราเปล่าๆเราไม่สามารถแลกของประทานอันยิ่งใหญ่นี้ด้วยความดีของเรา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย ตรงกันข้าม เราต้องพยายามทำตามพระประสงค์ของพระองค์อย่างสุดความสามารถ เราต้องมีความคิดริเริ่มและก็ความบากบั่นเพื่อที่จะได้มาซึ่งคุณธรรมฝ่ายจิตต่างๆอย่าให้ชาวโลกคนอื่น มีสิ่งเหล่านี้ในการแสวงหาความสุขชั่วครั้งชั่วคราวในโลกอธรรมนี้ มากกว่าเราในการที่จะได้มาซึ่งความสุขนิรันดรในเมืองสวรรค์ เราต้องมีสิ่งต่างๆเหล่านี้ มากกว่าพวกเขา ขอพระเป็นเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคน